ดีครับช่างโจ้ครับจากแต่งฟอร์จูนเนอร์นะครับจากแต่งฟอร์จูนเนอร์เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่างพามาเปลี่ยนแตร เป็นแตรแท้ศูนย์เนาะอันเดิมของเรา จะเป็น ตัวเล็กๆแบบนี้เป็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็ มันจะมี น็อตยึดอยู่เนี่ยเนาะมันจะมีน็อตยึดอยู่ แล้วก็มีปลั๊ก แบบนี้ถอดออกได้เลยเนาะเพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นปลั๊กแบบนี้เนี่ยเราสามารถถอดออกมาได้เลยส่วนตัวใหม่ที่เราจะเอามาติดตั้งเข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหมดูขนาดอันนี้ช่างเทียบขนาด เห็นไหม เสียงแตรรถยุโรปเลย นี่ติดตั้งง่ายนะครับใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับไม่ยาก ช่างให้ดูใส่เข้าไปก็ ร้อยน็อตเข้าไปใส่เหมือนเดิม ปลั๊กที่เราถอดมาเมื่อกี้ เสียบสวมเข้าไปได้เลย มันตรงรุ่นของมันเนาะมันตรงรุ่นมันเสียบเข้าไป แล้วก็ ขันน็อต เข้าไปอย่างเดียวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเบอร์12นะ ประแจอะไรก็ได้นะถ้าใครไม่มีก็ใช้ประแจอะไรเนี่ยเบอร์12ตัวเดียว ถอดไปปุ๊บ สายมันไม่ต้องไปทำอะไรมันเสียบตรงรุ่นเสียบเข้าไปเลย ล็อกเสร็จแล้วก็ จากนั้นก็ทำการขันน็อตกลับไปให้แน่นเหมือนเดิมนะ เวลา แน่นเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวช่างพามา ลองกดเสียงแตรหน่อยนี่ เป็นไง <laughs> อันนี้เสียง เบนซ์เลยนะเสียงเบนซ์เลยนะเสียงมันดังดีนะเสียงมันดังดีแล้วก็ใส่ฝาปิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างไปลอง test เสียงแตรดูเดี๋ยวหันหน้าไปนอกอันนี้มันหันหน้าเข้าร้านมันดัง ก็ วางแผ่นแล้วก็กดหมุด ยึดเข้าไปแค่นี้เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับแตรแท้ศูนย์